เอ่ยเจ้าวารินแต่งเป็นชาย เอ่ย เป็นนายนาที
เมื่อยหมดแล้วนะไม่เมื่อยมั้งเหรอ
ไม่ต้องมาบ่นเลย บอกไม่ให้มาก็อยากจะมา
รีบติดตามเดินทาง ทั้งน้องพี่ เอ๋
ขอบคุณนะคะ
ย นารีเจ้า
ขอบคุณพี่สาวจากอิตาลีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
ไปเอาตังค์ก่อน
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับขอบคุณ
ไม่ต้องมาฮึมาแห่
ขอบคุณพี่ต่ายชลบุรีด้วยนะคะ
ขอเวลากันสักนิดนึงครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ ป้าแต่ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ลูกไอซ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอเวลากันสักนิดนึงครับพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณศิลปินในทีมงานนะครับ
ขอบคุณ น้องดำดงด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่เทด้วยนะคะ
ตื่นเต้นเหมือนเกิดเอง
ไม่ต้องมาตื่นเต้นเลยฮะ
มันตื่นเต้น
ดูสิเนี่ย
ฝั่งไหนคะ
ขอบคุณลุงป๊อกด้วยนะคะ
รับไปก่อนเลย
นี่เป็นยังไงฮะนารีพี่บอกแล้วไม่ให้มาก็อยากจะมาเดี๋ยวนารีช่วยดูให้พี่หน่อยนะ ว่าพี่น่ะแต่งตัวแบบนี้เหมือนผู้ชายหรือเปล่า
โอ้โห
เขาจะสงสัยไหมว่าพี่น่ะเป็นผู้หญิง
ไม่หรอกไม่มีใครเขาสงสัยก็หรอก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณด้านนู้นด้วยครับ
ของพี่แอฟด้วยนะคะ มาให้กำลังใจเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับด้านเจ้าของรางวัล
Happy birthday to you ฉันเขินอ่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องปอยด้วยนะคะ
ดูซิอันไหนมันจะใหญ่มากกว่ากันระหว่างท้องกับอันนี้
ขอบคุณพี่ปอยด้วยนะ คะ
Happy birthday นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ พี่แบกเงินไหวค่ะนี่นารี
ว่าไง
เป็นยังไงฮะพี่แต่งแบบนี้เหมือนผู้ชายเลยใช่ไหม
โอ้โหแต่งขนาดนี้นะไม่มีใครก็จับได้หรอก
อ้าวถ้าอย่างนั้นหิวข้าวใช่ไหม
หิว
ถ้าหิวข้าวไปจะถึงกองค่ายแล้วไป
รีบไปเถอะ
จะได้ไปขอข้าวเขากินด้วย
เดี๋ยวรับรางวัลงี้เลยนี่ฝั่งนี้ฝั่งพิพาทด้วยทางนี้
เดี๋ยว
ของนางนี้
ขอเวลาสักครู่นะคะ
ฉันช่วยไหมพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอเวลากันนิดนึงครับพี่น้อง
ขอเวลาสักครู่นะคะ
วันนี้ น้องปอยช่วยนางเพชรด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
เออ มาฉันบึกบึน
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณแม่วันนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ให้เองก็ตั้งเอง
ขอบคุณแม่วันด้วยค่ะ
ไป
ขอบคุณพี่เชอรี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่กบด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับความรักความเมตตานะครับที่มีให้กับ
ขอบคุณแม่ภาพด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นางเอกผู้นำทีมงานนะครับน้องเพชรและเอกลาภนะครับ
ไป
ฮะ เดี๋ยว
<laughs> มา
แป๊บนึงนะช่วยกันทำมาหากินหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
ปึ๊บ
ขอบคุณนะคะดอกไม้สวยๆแหม มานี่เลยไปอยู่ข้าวไปกับพี่
ไป ไปไปเร็วเร็วเร็ว
แล้วเวลาพี่พูดอะไรต้องฟังพี่ฟังน่ารัก
และแล้ว
เฮ้ยหยุดนี่คือการปล้นกูคือมหาโจร
เฮ้ย
ฮะ จอน อะไรวะ
นั่นเด็กกูงงอยู่ คืออะไร
โอ้ยนารีนี่ทำให้คนขวัญอ่อนไปได้นารี
เฮ้ย
นารี
เฮ้ยหยุด
นารี
หยุดเดี๋ยวนี้นายหนุ่มหน้ามนคนท้องตึง
ปากดี กูเป็นคนมีซิกแพค
สิแปลก
เออ
ถึงว่าใส่เข็มขัดทีจะถึงหน้าอกอยู่แล้ว กูถามจริงๆเธอเอวมึงอยู่ตรงไหนวะ
มาเรื่องของกูกูเขมวได้แค่นี้
ใครน้อช่างทำให้มึงเป็นแบบนี้อีกแล้ว ไม่น่าเชื่อ
ปากเสียมึงเป็นใครวะเนี่ย
ไอ้ กูไม่จอยเลย
เป็นโจร
อย่าปล้น
กูไม่มีอะไรให้ปล้นหรอกเว้ย
เอาเงินมา
กูไม่ให้
เอาดาบมาก็ได้
กูไม่ให้
งั้นเอาคณะมึงมาให้กู
ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
ทำไมวะ
มึงอยากได้มึงออกไปตั้งคณะเองเลย
เฮ้ยไปทำไมไปก็ไม่มีแดก กูไม่ใช่ลิเกโง่ กูจะอยู่เกาะกูจะอยู่ดูดเลือดมึงอย่างนี้ไปจนวันตาย
เออ
กูเป็นลูกน้องที่ฆ่าไม่ตายไล่กูก็ไม่ออก
เออ
มึงจำคำกูไว้ในหนุ่ม
เออ ได้
มึงอย่ามาเล่นลิ้น
ทำไม
ถ้ามึงพูดมากกูจะไม่บอกนะว่าผัวมึงแอบคุยกับใคร
กูเป็นผู้ชายจะมีผัวได้ยังไงวะ
ไม่ให้ก็ไม่ให้
ปากดี
ไอ้นุ่มในเมื่อมึงอยากตายกูจะสนองความต้องการของมึง รับไปเลยจะหาว่ากูไม่เตือน
เฮ้ยจะทำไมวะ
ถ้าไม่ตาย
โอ้โห
หักปีกปักษา
เฮ้ย มันมีของนี่วะ
นาคาพ่นไฟ
เฮ้ย โอ้
อัคคีสาแสง
เฮ้ยมอญยันหลัก
มีจับหัวกูตั้งหลักด้วย
มึงจะหนีไปไหนฮะมานี่ มึงจะวิ่งไปไหนนักหนาฮะไอ้เบล
อย่าดึ กู
บาปกรรมนะมึงฮะมานี่
หลานจะได้ออกมาแข็งแรง กูช่วยแท้
แค่นี้กูก็จะเดินไม่ไหวอยู่แล้วฮะ อ๋อ เป็นคนดีๆไม่ชอบมึงอยากเป็นโจรดีแล้วกูจับตัวมึงได้กูจะไปที่กองค่ายทหารจับมึงไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้แหละ
เอ้ยไม่เอาโอ้ยผู้หญิงบ้าอะไรตีนหนักชิบเป่งเลย
ผู้หญิง ผู้หญิงที่ไหนวะ
มึงอะผู้หญิง
กูผู้ชาย
มึงไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยกูนี่ลูกผู้ชายอกสามศอกนะเว้ย้
โอ 32หรือ300 ซีซีมึงอะ กูไม่เชื่อมึงหรอกกูโทรถามแผนกสูตินรีเวชแล้ว
รู้ดี
เขาบอกว่ามึงเป็นผู้หญิง
มึงรู้เหรอเนี่ยว่ากูเป็นผู้หญิงฮะ
รู้เด็กกูมองออกแล้วกันมึงน่ะผู้หญิง
เออมึงรู้ก็ดีถ้ามึงปากดีกูจะจับมึงไปเข้าคุกเหมือนกัน
โอ๊ยใจเย็นนี่กูไม่ไปไหว้กูไม่ได้ตั้งใจที่จะปล้นจริงๆกูไม่มีกิน
แน่ใจนะ
จริงๆกูเป็นคนดีนะ
ถ้าอย่างนั้นมีข้อแม้
เออ
ถ้ามึงไม่อยากติดคุกมึงก็ต้องสาบานกับกู ว่ามึงจะไม่บอกให้ใครรู้ว่ากูเป็นผู้หญิง
ทำไมต้องสาบานวะ
ต้องสาบานถ้าไม่สาบานมึงไปเข้าคุกเล้ย
เอ ยกูสาบานก็ได้
เออ พนมมือตั้งใจ
ครับ
อธิษฐานจิตที่ดีนะมึง
รู้
ถ้ามึงบอกให้ใครรู้ว่ากูเป็นผู้หญิงขอให้หอกเท่าใบพายแทงหูซ้ายทะลุหูขวา
ถ้ากูบอกกับใครว่ามึงเป็นผู้หญิงขอให้หอกเท่าใบพายแทงหูควายทะลุแม่คนนั้น
ไปเกี่ยวอะไรกับแม่เขาฮะ
กูจะปลุกเขาเนี่ยลุกแม่ แม่ลุกแล้ว ลุกแล้ว
มึงดิ แม่เขาอุตส่าห์นอน เขาอาจจะปวดหลังก็ได้นอนดู
รวยรวยรวย
ทำไม
ถ้าไม่รวยจริงจะไม่เช่าเสื่อหน้าวัดนอนดูลิเกเลยเป็นกูนอนอยู่บ้านสบายไปเลย คนรวย
อ้าวสาบานอีก
ครับ
ถ้ามึงบอกให้ใครรู้ว่ากูเป็นผู้หญิงขอให้เมียมึงมีผัวเป็นยาม
หายมันมีก่อนที่กูจะสาบานอีก
เออมึงสาบานแล้วนะ
ไม่เกี่ยวกับเมียกูไปไหน
มึงรออยู่นี่มึงนั่งรอกูอยู่นี่
นี่มึงเอากูมาพยุงใช่ไหม
เออ
ไปด้วยเอา
วันนี้
ไปด้วย
ขอบคุณป้าพานะคะ
ขอบคุณครับ แล้วแต่นะลุกไม่ได้เรื่องของมึงเลย ช่วยแล้วขอบคุณครับ รับไปเรื่อยๆขอบคุณเจ๊ใจดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะ
ค่ะ
วันนี้
ขอบคุณ
ไม่มาเหรอวันนี้มาเปล่าไม่มาเหรอวันเนี้ย
นี่นะคะ
คิ้วไม่มาเหรอวันนี้ ดูลิเกยังไงให้คิ้วจางไปเลย
ขอบคุณค่ะ มานี่ เออสัญญาสาบานกับกูแล้วนะ
เออ
เพราะฉะนั้นเป็นคนดีเลิกเป็นโจรได้แล้ว
เป็นเพื่อนกัน โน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 ไม่
รับรางวัลด้านนี้ก่อนครับขอบคุณนะครับน้องบอล
ขอบคุณน้องลูกฟุตบอลนะคะ
บอล ใครเรียกว่าอะไร
น้องฟุตบอลไง
ไอ้บ้าพี่น้องกันจริงๆเขาไม่เรียกงี้หรอก
เรียกอะไร
เรียกไอ้สัตว์ ชื่อน้องจัด
อ๋อ
น้องจัด
เออถ้าอย่างนั้นน่ะเราสองคนมาเป็นเพื่อนกันก็แล้วกันนะ
เอ็งชื่ออะไร
ความจริงเนี่ยมีชื่อวารินแต่มีความจำเป็นต้องแต่งตัวเป็นชายเปลี่ยนชื่อเป็นนาที
ข้าชื่อไอ้ดำ
ไอ้ดำ
เออมีเพื่อนอีกคนนึงนะเดี๋ยวพาไปรู้จัก
ได้ถ้าอย่างนั้นเราเป็นเพื่อนกันแล้วอย่าลืมสัญญาล่ะ
เออไม่บอกใครแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครวะ
เออนารีมาด้วยกันเดี๋ยววิ่งไปตามก่อนเร็ว
เอาไปตามไปตาม
ไปถึงไหนแล้ว
มึงก็วิ่งเร็วๆดิ
นารี เออกูรู้แล้ว
เออมึงไปเร็วๆดิ
ด้วยความเป็นห่วงน้อง
เร็วๆมึงวิ่งหน่อยดิกูโอยเร็วๆ
เอา เย้